รีวิวผล love ภายในหนึ่งนาที skill แรกเป็นการสร้างเหมือนเป็นธนูหัวใจ มันไม่ใช่ธนูนี่ มันเป็นหัวใจเหมือนในการ์ตูนเลย แล้วเราก็จะยิงออกไป ฟิว skill นี้แบบสามารถใช้ได้เลยแบบเป็นความชำนาญหนึ่งเปอร์เซ็นต์ฟิว skill สองมันเป็นการแบบหยิบธนูแบบเป็นธนูสอดรักของกามเทพมาแล้วก็ยิงออกไป skill โคตรไกล จะยิงออกมาเป็นรูปหัวใจแล้วก็ยิงมาเหมือนแบบไฟดิสโก้เลย ซึ่งบอกแล้ว skill นี้โคตรแรงแถมโคตรไกลเดี๋ยวจะใช้ให้ดูใกล้ๆนะ ซึ่งถ้าศัตรูโดนก็จะติดสถานะคิมิโนโต๊ะนะ เออ นั่นมันเพียม ยอดมนุษย์
ไหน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 
ยอดมนุษย์
ไปคิมิโนโต๊ะใส่มาดิคิมิโนโต๊ะใส่มา
เอาพลังคิมิโนโต๊ะข้าไปกิน นี่มันจะติดสถานะอย่างเงี้ย คือศัตรูจะอ้าวเนี่ยศัตรูจะติดเอฟเฟกต์ เป็นหัวใจอย่างเงี้ยรอบๆ แล้วคือถ้าแบบเป็นหน้าจอเขาจะแบบหน้าจอหัวใจสั่นๆรอบๆหน้าเลย skill ที่สามมันเป็น skill แบบที่ที่ชื่อว่าคิมิโนโตะแบบระเบิด มันเป็นการที่แบบมุงแงก้มโก่งตูดแล้วก็มีหัวใจขึ้นข้างบนแล้วก็มีเสียงแบบตึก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 ตูมแล้วมันจะระเบิดตูมโอ้ย ซึ่งมันก็จะติดสถานะคิมิโนโตะเหมือนกันนะแต่บอกเลยผมโคตรชอบท่านี้ โกงตูดขี้แล้วก็ตูม skill V เป็นการทำหัวใจแบบเหมือน skill แรกแต่แค่ก้อนเล็กลงอ้าว มันแย่ง content หนู เมื่อกี้ถือว่ามันไม่เกิดอะไรขึ้นแล้วกันนะเราจะมองไม่เห็นไอ้หนูที่เดินทำด้านหลังเรา skill V จะเป็นการ summon
อ้าวมันโดนคิมิโนโต๊ะตายเลย
อ้าว skill V มันเป็นการหยิบหัวใจแบบเหมือนเหมือน skill แรกแต่แค่เล็กลง เล็กมากๆเลยอะคือมันเล็ก คือมันเล็กเหมือนหัวใจของเขาแหละ มาเราจะยิงไปแบบ แล้วมันก็จะกลายหัวใจใหญ่แล้วมันก็ summon เบคอนคุงออกมา คือ summon มันเป็นเพื่อนใน Roblox เรานะ รู้ว่ามันเคยมีครั้งหนึ่งที่พี่ไบร์ทที่พี่ไบร์ท
อ๋อจริงปะเนี่ย
summon มันเป็นซันด้วย
ซัน summon พี่ได้ไหม
ได้ได้แต่ต้องดูก่อนว่ามันจะออกมาพี่ว่า
อ๋ออันนี้เบคอนเพื่อนซัน
ใช่มันเป็นเพื่อนในเนี่ย
summon พี่มาหน่อย
เรามาดูดวงกันหน่อยว่าพี่แชมจะได้ออกเพียมป่ะ ใครอ่ะ
นี่มันไม่ใช่พี่
มัน summon พี่แชมไม่ได้มันต้องดูมาจากดวง
อ๋อมัน random เหรอ
ใช่
โอเคมา
skill F เป็นการ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เป็นการสร้างนกคิมิโนโตะของมุงเง มันคือผมชอบ skill F ที่สุดแล้วเพราะมันแบบ บินได้แถมพาเพื่อนบินไปได้ด้วยเนี่ยดู
อ้า ว
คือแถมเราสามารถทำสิ่งที่ผมอยากทำมาตลอด
เย้ย ตาย
<laughs> คือ skill นี้คือแบบมันดีมากคือแบบมันสามารถกด skill แบบแรกๆได้อย่างเช่นเนี่ย skill นี้ skill นี้ หรือว่า skill นี้ หรืออีก skill หนึ่งที่ หลายคนคง แบบอยากให้มันทำได้คือ skill นี้ เฮ้ยใครอะ
ใครอะ
ใครอะ เฮ้ย waifu ของอ้ายเพียมอ้ายได้ waifu คนใหม่แล้ว
เออเจ๋งดีอะ
จริงก็ทำนั่นก็คือจิ้ว